สวัสดีครับ พอว่าจะกลับมาทำน้ำยาชุบ ก็เลยไปดูราคา วัตถุดิบนะครับ โอ้พระเจ้า ราคามันน่าตกใจมากครับ ก็ตามราคาทองอะนะครับ คือ จะชุบทองเนี่ย มันก็ต้องใส่เกลือทองครับ เกลือทองนี่มันก็มาจากการ ละลายทอง ให้เป็นเกลือนะครับ ให้เป็นให้เป็นผงสารเคมีอะครับ แต่มันจะไม่เป็นผงสีทองหรอกนะ มันจะเป็น ผงใสๆ อืม เหมือนน้ำตาลกลูโคสอะไรแบบนั้นนะครับ อืม ราคาแพงมากครับ กรัมละ สองพัน ได้ เอา เอามาตรฐานที่ผมใช้นะ เพราะว่า อย่างเรื่องเกลือทองเนี่ย เรื่องน้ำยาเนี่ย เมื่อวานก็มี ท่านลูกค้าที่เคยใช้ แล้วก็เคยรับงาน รม ไอ้รมดำแล้วก็ตกแต่งโดยการชุบทองเนี่ยนะครับ ก็คุยเข้ามาบอกว่า ก็ พอผมเลิกไปก็เลยไป ซื้อเจ้าอื่นมามันก็ มันไม่สวย อ่า อันนี้มันแน่นอนครับ เพราะว่า เกลือทองอ่ะ คุณภาพสูงอ่ะ มันแพงครับ เกลือ ยี่สิบสี่ เค เนี่ย มันแพง ก็แพง แพงมาก ถ้าเทียบกับเกลือพวก สิบสี่ เค อะไรพวกอย่างนี้มัน โอ้โห ราคามันคนละเรื่องกันครับ แต่สีมันก็ ก็คนละเรื่องกันนะครับ สี สีทอง สิบสี่ เค มันก็ มันก็ส้มๆแดงๆนะครับ เหมือนมันดูกองแกงอะ ดูไม่เป็นท้องอะ เออ มัน มัน อย่างนั้นอย่าชุบเลยดีกว่า มันไม่สวยอะ เออ ส่วนนิกเกิล นิกเกิลก็ อืม น้ำยาก็ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าตัวล่อ ตัวล่อนี่ก็ ราคาขึ้นไปเยอะ เยอะมากครับ มันก็ จากเมื่อต้นปีที่คิดว่าถ้าทำขายชุดละสัก ชุบ ชุบ อ่า ชุบนิกเกิลสักพันสองพันอย่างเงี้ย หรือชุบทองสัก สองสามพันหรือว่าสามสี่พันอะไรแบบเนี้ย ราคามันก็คงจะไม่ได้ประมาณแบบนั้นเนาะ ก็ มันก็ ถ้าอย่างนั้นน่ะผมก็ต้องกลับไปทำชุบแบบชุบแบบทานะครับซึ่ง มันจะ มันจะลงทุนน้อยกว่าคือจริงๆอยากทำชุบแบบแบบจุ่มนะแบบ แบบอย่างดีเลย แต่ว่าโหถ้าราคาขนาดนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า ลูกค้าจะไหวไหม คือถ้าซื้อไปทำเล่นน่ะแล้วเงินเงินเหลือๆมันไม่มีปัญหาครับ อืมหรือถ้าซื้อไปทำเป็นอาชีพอ่ะเงินเหลือๆมันไม่มีปัญหา แต่ว่าอืม ถ้าเงินมันไม่เหลือมันก็มันก็หนักนะครับผมว่านะแต่บางท่านก็แบบว่าไม่เกี่ยงเอ้ยผมไม่เกี่ยงราคาเลย จานบอกมาเลยว่ามันเท่าไหร่ เออรีบๆทำมาเลย เดี๋ยวจัดเลยมันก็ ไม่รู้ว่าเอาเข้าจริงท่านจะจัดหรือเปล่านะผมก็เออ ก็คือแม่งเวียนหัวกับเรื่องเนี้ยอืม ปัญหามันก็เนี่ยแหละครับเรื่องราคามันก็จะสูงเพราะว่าวัตถุดิบมันแพงไอ้สายฟงสายไฟแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะมันก็มันก็ แบตเตอรี่ก็ ก็ถ้าที่บ้านไม่มีแบตเตอรี่คือไม่มีรถยนต์ไม่มีรถมอไซค์ก็ไม่ต้องไม่ต้องชุบแม่งหรอกครับผมว่า เออนะคือเราจะทำผมจะทำชุบแบบด้วยแบตเตอรี่ไง มันจะ มันจะง่ายแล้วมันจะเร็วแล้วมันจะแบบน่าจะมีปัญหาน้อยกว่าแบบทาแบบทาที่เคยขายที่มันด้วยถ่านไฟฉายอะไฟมัน ปัญหามันเยอะอะนะเดี๋ยวถ่านหมดพอถ่านหมดเสร็จแทนที่เออจะดูว่าถ่านมันหมดไหม โทรมาแล้วครับทำไมมันไม่ติดเลยหลังๆมันไม่ติดเลยโทรเพราะมันถ่านมันหมดนะครับ เออถ่านมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มันจะไม่หมดนะ เออ หรือบางทีแบบ อะไรแบบมันก็หลายอย่างอะไอ้ชุบเนี่ยปัญหามันเยอะครับ ก็ ก็อยากทำนะ คือตัวผมจริงๆผมชอบงานชุบนะ มันก็สนุกดี เนี่ยอย่างไอชิ้นงานที่ชุบไว้อะไอ ไอหัวลูกธนูอะครับตั้งแต่ต้นปีอะมาจนวันนี้ก็คือโยนโยนทิ้งไว้เนี่ยจนย้ายบงย้ายบ้านย้ายมาเสร็จก็ ยังไม่รู้จะเก็บไหนก็โยนมันไว้ตรงโต๊ะที่นั่งกินกาแฟตอนเช้าอะนะ ก็ก็ยังไม่ขึ้นสนิมนะก็อยู่ในสภาพดีก็ยังเงาเหมือนเดิมเออแสดงว่าผมว่าไอชุบแบบเนี้ยมัน มันเข้าท่านะครับมัน ไอชุบแบบ ใช้แบตเตอรี่อ่ะแล้วแบบจุ่มอ่ะมัน มันมันทนนะแล้วมันเนื้อมันหนาดี อืม แล้วก็ที่อยากจะทำชุบอีกอันหนึ่งก็คือชุบซิงค์ ซิงค์ก็คือสังกะสีนะครับ แต่เราพอเรียกสังกะสีเนี่ยมันแบบ มันดูกระจอกอ่ะ ก็ชุบซิงค์อ่ะ เออผมว่ามันก็ก็ดีนะสำหรับปืนใช้งานอะไรแบบนี้คือคุณชุบซิงค์แม่งไปเลย มันมันทนสนิมซิงค์อ่ะ แล้วคุณซิงค์ซิงค์ไปแล้วใช่ไหม ถ้าคุณอยากจะนิกเกิลทับก็ได้ ไอ้ซิงค์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งครับ มันผิวมันไม่ต้องเงาก็ได้ ผิวพูดง่ายๆนะครับ ผิวส้นตีนอะไรมันก็ติดครับ ขอแค่มันสะอาดอ่ะ เออ ไอการล้างนี่ก็เหมือนกันนะ ถ้าเราจะขายเนี่ย มันก็ต้องมีน้ำยาล้างด้วย ไอ้น้ำยาล้างที่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นไซยาไนด์ล้างด้วยไซยาไนด์แต่ว่าคุณเอ้ย แม่งอันตรายอ่ะ ผมเคยกินเข้าไปอ่ะ ยี่เกือบตายอ่ะ ก็ ก็ถ้างั้นก็อาจจะต้องล้างด้วยประคำดีควายหรือผงซักฟอก แต่ประคำดีควายมันล้างดีนะ แล้วก็ อืม เนี่ย แค่ล้างมันก็ปัญหาแล้ว เราจะจัดชุดน่ะ คืออยากผมอยากจะทำนะ คืออยากจะจัดชุดน่ะ เป็นชุดเลย แล้วลูกค้าเอาไปนะ ไม่ต้องหาซื้ออะไรเพิ่มเลย เออ มันทำได้เลย แต่ช่วยลองลองทำกันหน่อยเนี่ยหน่อยได้ไหมคือไม่ต้องถามได้ไหม <laughs> ผมผมก็ มันก็ลำบากใจอะนะเรื่องถามอะ คือถามผมเนี่ยบางทีผมก็ผมก็ถ้าถามผมโดยตรงนะ ผมเป็นคนแบบ แม่งสติสตังค์ไม่ค่อยดีบางทีผมก็โมโหนะ แล้วถามวนไปวนมาเนี่ยผมจะโมโหขึ้นมาเลยนะ ส่วนถ้าถามกับ อ่า คุณเมียผมอ่ะเขาก็ขี้เกียจตอบนะบางทีมัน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 ก็วนไปวนมาแต่เขาก็จะไม่โมโหเขาอาจจะโมโหอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้นะแต่ผมบางทีผมก็โมโหนะ คือแบบแม่งอะไรวะก็ถ่านมันหมดถ่านมันหมดจะให้ทำยังไง เออ พี่แล้วมีวิธีทำไงให้ถ่านมัน มันกลับมาใช้ได้ ถ่านนะครับถ่านไฟฉายมันหมดน่ะ ทำให้กลับมาใช้ได้ก็ไม่คงไม่ต้องทำถ่านไฟฉายขายกันดีครับ เออ เออพอตอนนั้นนะแบบผมผมก็เออก็เข้าใจนะว่าทำไมก็ถึงไม่อยากขายอ่ะ ก็ อืม ก็คือถ้าตอนนี้จะขายนะก็ ปรึกษาผมโดยตรงแล้วกันแล้วก็ไม่ต้อง เอออย่าปรึกษาเลยก็ดีอ่ะเออผมก็จัดชุดแล้วผมจะมาเขียนคู่มือไปให้อย่างละเอียดเลยนะจริงๆคู่มือก็เคยเขียนไปอย่างละเอียดนะก็มันก็มีปัญหา ก็อยากจะเออใช้คำพูดเหมือนร้านนั้นแล้วกันนะครับว่า ถ้าไม่เคยทำมาไปศึกษาก่อนแล้วก็ลองทำดูก่อน ถ้ามันไม่สำเร็จก็ไม่สำเร็จอ่ะเออเขาเขาไม่รับปรึกษาดีกว่าไหมมันก็สบายใจดีนะ มันจะทำคือแรงเสียดทานนะครับมัน ทำงานทุกอย่างผมก็เข้าใจนะมันมีแรงเสียดทาน บางทีเจอแรงเสียดทานมากๆมันก็ มันก็เจ๊งอ่ะมันก็แบบเหมือนเหมือนเครื่องไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องอ่ะ กับใส่น้ำมันเครื่องดีๆกับน้ำมันเครื่องธรรมดาแบบเนี้ยไอ้ลื่นๆน่ะเออมันก็ลื่นนะเนาะไอ้แบบพอมันเจอแรงเสียดทานเยอะๆมันก็ไม่ลื่นน่ะอืมมันก็ ไอ้แรงเสียดทานแบบ เออ มัน มันพูดยากอ่ะผมก็ ก็เจอแรงเสียดทานผมก็เบื่อเหมือนกันอ่ะเออ บางทีก็ อย่างเมื่อเช้าผมก็เออลบลบแม่งไปหมดเลยนะไอ้เก้าเก้าร้อยเก้าเก้าสองร้อยเก้าเก้าอ่ะ แต่เฮ้ยพอมาคิดแล้วเฮ้ย มันมีแรงเสียดทานมันก็ต้องมันก็มีแล้วว่ะก็ มันก็ต้องสู้กันไป บางทีมันก็ก็นั่นแหละก็เลยเลิกขายของไปหลายอย่างครับเพราะมันมีแรงเสียดทานก็ มานั่งคิดๆก็เออเราก็คงต้องกลับมาขายเนาะเพราะว่า มันเป็นรายได้ที่ไม่น้อยเลย ก็พูดกันตรงๆครับขายของมันต้องมีกำไรผมขายของครับผมไม่ได้เปิดมูลนิธิเออ มันมีกำไรอยู่แล้วล่ะครับผมก็บอกตรงใครจะบอกโอ้ยไม่มีกำไรไม่มีกำไรใครมันจะมานั่งทำครับขนาดทำมูลนิธิมันยังเอาเงินกันเลย เออ ไอ้ที่บอกว่าลำบากลำบนไปเก็บศพเก็บอะไรอ่ะมันก็เอาเงินกันทั้งนั้นล่ะครับอืม อ้าว แต่เราก็ จะเอาเงินเนี่ย มันก็มีหลายวิธีครับ เอาของห่วยๆมาขาย แล้วก็ได้เงิน หรือว่าเราจะเอาของดีๆมาขายแล้วก็ได้เงินมันก็ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะเลือกวิธีไหนส่วนตัวผมอ่ะผมก็ เลือกอันที่มันดีอะครับเอาของดีมาขายแล้วได้เงินดีกว่ามันอาจจะ มันอาจจะอะไรอะ ดูโง่เง่านะแต่ว่ามันก็ได้อะ จริงๆนะ คู่แข่งอะผมก็มันดูๆนะ มันก็ไม่มีหรอก มันก็ มันก็ไม่ได้มีใครแข่งอะไรกับเราหรอกมันก็เรานั่นแหละต้องแข่งกับตัวเราเอง คือไอ้คู่แข่งอะไรอย่างนี้มันก็ผมว่าแม่งก็ มันก็ไม่ใช่คู่แข่งอ่ะแม่งโคตรกระจอกเลยอ่ะแบบ แม่งหงองแงงงองแงงอ่ะของแม่งก็ห่วยห่วยอ่ะของแม่งก็ห่วยยังเสือกตั้งราคาแพงอีกนะเออ แล้วแม่งก็เลียนแบบผมอยู่ตลอดอ่ะก็ถ้ามันยังเลียนแบบก็คือมันยังตามผมอ่ะมันยังตามผมก็แสดงว่ามัน มันก็ไม่ได้ชนะผมอ่ะมันก็ยังตามอยู่อย่างนั้นอ่ะตามอยู่เรื่อยอ่ะเออก็ช่างแม่งผมก็นึกนะ มานั่งคิดคิดเออช่างแม่งเหี้ย อยากจะ เลียนแบบอยากจะตามอะไรก็ตามไปเพราะถ้างั้นคนเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับกลัวแม่งเลียนแบบกลัวทำแล้วเดี๋ยวแม่งเลียนแบบ เพราะก็ไม่ต้องทำอะครับเออ แล้วถ้าเราไปเรียนหนังสือล่ะโอ้ยเราไปเรียนหนังสือเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันเรียนมันมาเรียนแข่งกับเราอ้าวแล้วเราไม่ต้องเรียนหนังสือเหรอเออ อะไรประมาณนั้นนะก็ไม่อยากตามก็ตามไปอยากแข่งก็แข่งไป แต่ก็ไม่ไม่รู้ล่ะมันก็ยังตามอยู่อ่ะคือแม่งก็ยังเลียนแบบอยู่อ่ะเอาไว้มันคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้อ่ะเออแล้วผมทำตามมันอ่ะผมถึงจะตามมันใช่ไหมคำว่าตามมันก็ถูกก็นั่นแหละอยู่แล้วอ่ะ อืม ก็ ถ้าสนใจนะครับก็ เก็บเงินหรือมีเงินอยู่แล้วก็ติดต่อเข้ามาครับว่าเออสนใจ เดี๋ยวผมก็เนี่ยก็จะเริ่มสั่งสั่งน้ำยาอะไรมาไอ้เกลือทงเกลือทองไอ้ตัวล่อนิกเกิลไอ้อะไรพวกเนี้ย เออหรือว่าจะลองเล่นแบบถูกๆก่อนพวกชุบทองแดงชุบซิงค์อะไรแบบเนี้ยไอ้พวกนี้มันจะถูกครับเพราะว่ามันไม่ใช่โลหะราคามีค่าไงนิกเกิลเนี่ยมันเป็นโลหะราคาแพงนะครับ แต่ถ้าเราเออเล่นชุบซิงค์อย่างเงี้ยซิงค์มันไม่ค่อยแพงครับซิงค์เนี่ยผมว่าแบบแช่แช่นะแบบแช่นะแล้วใช้แบตเตอรี่นะเอาแบบง่ายๆเลย ก็ ชุบซิงค์มันก็น่าจะชุดหนึ่งประมาณพันนึงอ่ะเออมันก็จะเป็นสี สี สีเทาๆนะครับผมว่ามันก็สวยดีนะ เออแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ปืนเนี่ยเขาถึงไม่ชุบซิงค์กันแต่มันก็มีแต่พวกปืนปืนลบบางแบบอะที่เขาชุบซิงค์แล้วก็ รมดำทับซิงค์ไปอีกทีนึงเออ คือซิงค์เนี่ยมันมันรมดำติดนะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่ามันรมไม่ติดนะครับซิงค์อะ สังกะสีอะแต่ที่ไอสังกะสีแบบบางอย่างที่มันชุบซิงค์มา เอ เค เอ เค สี่สิบเจ็ดเนี่ยมีชุบซิงค์มาครับ แล้วมันบางบางมันรมไม่ค่อยติดอันนั้นมัน มันชุบซิงค์เสร็จแล้วมันเอาไปชุบไอ ซีลแลนต์มา ซีลแลนต์มันก็จะเป็นพวก พวกไฮเดรตอะไรพวกนี้ไนโตรเจนไฮเดรตอะไรประมาณนี้มันจะมันจะ มันจะรมดำไม่ติดอืม ดังนั้นอันนี้จะต้องขัดซิงค์ออกก่อนแต่ถ้าเราชุบซิงค์เองเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปชุบซีลแลนต์ใช่ไหมไม่เราไม่ได้ชุบซีลแลนต์เราเราก็รมดำติดอยู่แล้วล่ะอืม มันก็ทนสนิมดีแต่ว่าสีมันก็จะไม่เงานะซิงค์มันไม่มันไม่เงาครับทำยังไงมันก็ไม่เงาไม่เชื่อคุณก็ลองไปซื้ออะไรที่มันเป็นซิงค์ซิงค์อ่ะมาขัดดูมันก็ไม่เงานะไม่ใช่ซิงค์ล้างจานนะครับหมายถึงอะไรที่มันเป็นสังกะสีอ่ะเออมันไม่เงานะ ก็อืมมาคุยเล่นๆนะครับ คิดคิดอะไรได้เกี่ยวกับเรื่องชุบก็เลยมาคุยก็ดูดูก็อยากขายนะ ก็พูดง่ายๆครับอยากได้เงินนั่นแหละแล้วก็มันก็สนุกด้วยไงทำอ่ะทำทำไอ้ชุบเนี่ยผมชอบทำนะ <laughs> คนอื่นอาจจะอาจจะชอบทำแต่พอทำไม่สำเร็จอาจจะ อาจจะเบื่อก็ ก็ต้องเข้าใจครับกว่าผมจะทำสำเร็จอ่ะมันก็นานเราก็พยายามจะถ่ายทอดเท่าที่ เอออันไหนมันเป็นจุดประเด็นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้า ไอ้คลิปก็เคยทำค่ะทำให้ไปหลายรอบแล้วนะไอ้คลิปชุบเนี่ยอืมอ่าเดี๋ยวถ้าทำใหม่เดี๋ยวก็ต้องถ่ายคลิปกันใหม่อีกแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <coughs>